ริ้วเป็นริ้ว
โอเคอ่ะมาร่วมงานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะมีการมาฟ้อนจ้องเจ้าเป็นการฟ้อนด้วยฟ้อนรบนะคะด้วยทางเหนือนะคะครั้งแรกเลยนะคะก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีการซ้อมเมื่อคืนเกิดขึ้นเล็กน้อยหมุนอยู่ในห้อง
เออ
ใช่ค่ะ
ซ้อมนานไหม
แต่เรา
ซ้อมประมาณสองเพลงจบค่ะใช่เรามาค่อนข้างมั่นใจใน inner ว่าเดี๋ยวเรา ดูเอาหน้างานแล้วก็พี่ๆทีมงานก็เสริมสร้างความมั่นใจโดยการพูดว่าไม่เป็นไรลูกหนูเป็นตัวเด่นหนูรำอะไรก็ได้ลูก
เออ
ใช่แล้ว
แต่เราก็โปรเรื่อง
เราก็ค่อนข้างจะ pro กับเรื่องนี้ค่ะ
การรำ
เพราะปกติเราก็จะได้ซ้อมน้อยหน่อย แล้วใช้วิธีการเหล่ตาเอา แล้วก็ต้องรบกวนพี่ๆตากล้องในการดูมุมระดับสายตาเล็กน้อยให้มันแบบไม่เอียงข้างมากเกินไป ใช่ค่ะ
สำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ในบริเวณงานแล้วนะครับ ยังไม่ได้บูชาขันไหว้ครูนะครับ
ช่วงนี้นะคะรอเสียงไมค์สักครู่ค่ะ
สามารถติดต่อได้นะครับที่บริเวณด้านหน้านะครับสำหรับขันไหว้ครูวันนี้นะครับก็จะมีพิธีพิเศษในขันไหว้ครูนะครับ
ความนับถืออาจารย์ทวี ในตัวเรา
ก็คือก็ข้าวสารนะครับซึ่งจะเป็นมูลค่า
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะนี่เป็นการร่วมงานนะคะกับทางกลุ่มนาหน้าทองเป็นครั้งแรกเลยนะคะแต่ว่ามีเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆในวงการที่รู้จักเนี่ยนะคะก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์อยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นครั้งนี้ก็คือถือว่าเป็นการเปิดฤกษ์เปิดชัยครั้งยิ่งใหญ่ด้วยเนาะเพราะว่า
ครู
งานนี้คือจัดอย่างยิ่งใหญ่มากเลยค่ะใช่ค่ะ
เอออย่างตัวเราเราเป็นสายมูแค่ไหน
เราเป็นสายมูแค่ไหนเราพูดว่าเราไม่มูเท่าไหร่แต่ว่าเวลาพี่ๆคนไหนชวนไปเราก็ดูจะไปทุกที่อยู่นะ
เออ
ใช่ก็คือ feel ทำเราสบายใจแหละทำเรารู้สึกว่า ตัวเรามีความตั้งใจด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เผื่อพระเทพเทวดาจะมีการช่วยด้วยส่วนหนึ่งค่ะ บอกว่าไม่มูเท่าไหร่บ้างวานก็เพิ่งไปมูมานะคะ มู2 วันติดเลยค่ะตอนนี้
อ่ะพี่ก็ถามถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้นหน่อยคลิปเสียง
<laughs> ค่ะ
เราทราบเรื่อง
ยังไงเอ่ยยังไงดีคะ
เกิดอะไรขึ้นคะสำหรับคลิปเสียงที่ออกมา
ล่าสุด
ก็เกิดอะไรขึ้นกับคลิปเสียงที่ออกมาก็ตามที่ออกมาประมาณนั้นเลยค่ะแต่อย่างวันก่อนที่ได้ให้การสัมภาษณ์ไปก็คือเริ่มมีคนถามเยอะขึ้นเนาะว่ามันคืออะไรยังไงแต่ว่าหลังจากวันนั้นที่สัมภาษณ์ออกไปอ่ะก็คือมีการติดต่อจากทางแอนนาแล้วก็ทีมเขาแล้วเพื่อมาเคลียร์ประเด็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่ามีเจตนาไม่ดีในการพูดออกไปนะแล้วก็ทางน้องอ่ะขอโทษแต่ว่าก็แจ้งอีกว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีในการพูดออกไปค่ะในการกล่าวถึงใช่ค่ะ
จริงๆได้ถามน้องไหมว่าคำที่มันหลุดพูดออกมาเต็มๆมันคือคำว่าอะไร
ก็ทางน้องอธิบายมาค่ะว่ามันคืออะไรยังไงบ้างแต่ว่าถ้าเป็น detail แบบ detail มากๆว่าคืออะไรอ่ะเกรงว่าถ้าเล่ากลัวเล่าผิดแหละเพราะว่าเราเป็นผู้รับสารมาอีกทีเนาะ แต่ว่าก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะว่ามันไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
แต่คำมันค่อนข้าง negative หรือ positive
ทางเขาว่าแจ้งมาว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีก็คือเป็น feel ว่าแบบ เอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือร้านที่เขาไปมันมีเพลงดนตรีอีสานค่ะม่วนๆใจจอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในร้านแล้วก็มีการ ทางคนที่อยู่นะอาจจะมีการรำฟ้อนโจ๊ะเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดนึกถึงเรา เพราะเราก็เป็นตัวแม่การรำฟ้อนโจ๊ะอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เกิดการนึกถึงจากเพลงในร้านก็เลยมีการพูดถึงกล่าวถึงขึ้นมา เป็นการเมาส์จอยๆมาซะมากกว่าที่น้องทางน้องแจ้งมาเนาะใช่ค่ะ
อ่ะอย่างตอนเขาโทรมาขอโทษเราโอเคกับสิ่งที่เขาอธิบายไหมครับผม
ตอนที่โทรมาขอโทษก็โอเคค่ะอย่างที่บอกว่าพยายามไม่ได้ติดใจหรือไม่ได้คิดอะไรอะตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราอะก็ไม่ได้อยากเก็บมาเครียดอย่างที่บอกเราไม่ได้รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าหรือเหตุการณ์หลังจากนั้นมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามไม่ได้เครียดตั้งแต่แรกแต่การที่โทรมาเพื่อชี้แจงความบริสุทธิ์ใจก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่ารักของน้องค่ะ
เออ
คนก็เลยมองว่าย้อนกลับไปแสดงว่าเราสองคนก็มีปัญหากัน
อืม
ย้อนกลับไปอย่างที่บอกก็ไม่เคยมีปัญหากันนะก็ได้ทำงานด้วยกันมาตลอดใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเรางงไหมทำไมอยู่ดีเขาถึงมาพูดเราในแง่ลบ
อ่า
อันนี้ที่ฟังมาจากการคลิปเสียงที่วนไปวนมา
อาถ้าเกิดคุณพี่มองว่ามันคือในแง่ลบเนาะแต่ก็อาจจะเป็นอย่างนี้คือมันตามมาตามการคนฟังจริงๆแต่ว่าเราก็ได้รับคำอธิบายจากตัวน้องแล้วก็ทีมน้องแล้วว่าเออไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะไรเกิดขึ้นใช่ค่ะ
แต่ปกติก็เจอกับแอนนาอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว
จริงๆไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะหลังจากที่ต่างคนต่างหมดวาระตำแหน่งกันไปแต่ยังเป็นลูกสาวบ้าน TPN เหมือนเดิมเนาะแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่คอนโดเดียวกันยังไม่เจอกันเลยค่ะ <chuckles> จริงๆอยู่คอนโดเดียวกันเลยแต่ว่าคือทั้งต่างคนก็คือต่างทำงานค่ะอยู่คอนโดยังไม่เจอกันเลยถูกต้องค่ะ
แสดงว่ายืนยันว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีปัญหากับแอนนา
ไม่เคยมีปัญหากัน
ไม่เคยมีปัญหากับทางแอนนาเลยค่ะใช่ค่ะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานทาง งานของ TPN หรือว่าที่เราไปต่างประเทศกันมาด้วยกันแล้วอะเนาะมันก็ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรค่ะ
แล้วเราติดใจในเสียงที่มันหลุดออกมาไหมคะในคำพูดเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ในคำพูดเหล่านั้นเราไม่ได้ติดใจอะไรค่ะอย่างที่บอกว่าวันแรกมีเอนิดนึงแต่ว่า
เอ๊ะแค่วันแรกเองเหรอ
เอแค่วันแรกจริงๆเอแค่
อะไรที่มันทำให้เราเอะ
ก็มันมีชื่อหนูเฉ
เออ
ยๆ ถ้าเกิดคุณพี่มีไปไหนคุณพี่โดนมีการเรียกชื่อคุณพี่ยังหันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่มันมีชื่อเราก็เป็น feel แบบก็บอกน้องไปด้วยน้องคือน้องก็ถามว่าพอมีคนมาถามเราเยอะๆรู้สึกยังไงบ้างไหมเราก็บอกว่าอ่ะเรายอมรับว่าเราก็เอะเราก็จะไม่แกล้งพูดว่าฉันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยฉันก็มีความรู้สึกฉันก็เอะไปแต่ว่าพยายามไม่ได้คิดในแง่ลบเพราะเราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันคือในสถานการณ์นั้นนะมันคือลบหรือมันไม่ลบใช่ค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามนะเอ๊ะเท่ากับว่าความหมายคืออะไรในความที่เราเอ๊ะ
ในความหมายของเราเหรอ
เอ๊ะ
ที่เราเอะเหรอ
ใช่ว่าอยู่ทำไมถึงเอ๊ะ
ที่เราเอะในประโยคนั้นเรารู้สึกว่า เป็น feel แบบเอ้ยถ้าเกิดแบบ แป๊บนึงนะอุ๊ยเนี่ยเกิดอาการเลิ่กลั่กเกิดขึ้นแป๊บนึงถ้าที่เราเอะ
อ้าว เราขึ้นเวทีมาแล้วตอบได้เป็น
เออ
คือโอเคเป็น keyword ว่าเอะ
keyword คือเอ๊ะ เอ๊ะในตอนนั้นคือเอ๊ะใช่มันความหมายมีมันคือว่าเท่ากับเอ๊ะเท่ากับ
keyword คือคำว่าเอะเหรอ
เอะอารมณ์ไหน
เอะอารมณ์ไหนความหมายตอนนั้นคือเป็น feel แบบเอ๊ะต้องมีการมารำมาม่วนมาจอยกับเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เออ
เมาส์มอยเราอย่างนี้เหรอ
เออ เมาท์มอยเป็น feel แบบถ้ามารำมาม่วนมาจอยกับเราจะเกิดอะไรขึ้น
มันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าอะไรอ่ะ
เหมือนถ้าได้รำคู่กันกับเราสองคนมันจะต้องแบบใครจะสู้กันหรือเปล่าหรืออะไรอย่าง
ค่ะ
คือไฟเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี้
เออ
ใช่หรือว่าอีกอันนึงอ๋ออีกอันนึงที่คิดอะค่ะก็คือด้วยความทางเราอะได้ยินว่ามันมีคำว่า อำนาตเจริญเนาะ
อ่า
เราอะมองว่าเอ๊ะหรือว่าเขาอะถ้าไปอำนาตเจริญอะด้วยความที่เราเก็บตัวที่นั่น อาจจะเป็นถิ่นของเราหรือเปล่าเขาต้องไปที่อื่นไปรำที่อื่นแทนถึงจะอะไรขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่า ประมาณนี้ อันนี้คือเอวันนั้นแต่อย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
วันนั้น
มานิต้างั้นขออนุญาตถามคือเรารู้สึกอย่างที่เราต้องเป็นคนออกมาชี้แจงเองทำไมแบบ ทางแอนนาไม่ออกมาอธิบายทั้งที่แบบมันหลุดออกมาจาก
ทำไม ต่างข่าวใช่ไหมคะค่ะ
ใช่
ก็ที่ทราบจากน้องอะคือน้องอะ ด้วยน้องอาจจะมองอันนี้คือที่น้องอธิบายหนูเนาะ
เพราะตอนนี้กระแสแบบมันค่อนข้างแรงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ คือด้วยที่น้องอธิบายมาก็คือน้องไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีก็เลยคิดว่าเรื่องมันน่าจะไม่ใช่ที่เป็นเรื่องที่ใหญ่เลยอาจจะไม่ได้มีการชี้แจงเกิดขึ้น แต่พอมันไปผ่านไปหลายวันมากขึ้นเนี่ยน้องก็เห็นแล้วว่าเอ้ยมัน คนอาจจะมองมันไปในแง่ลบมากขึ้นนะก็เลยมีการโทรมาชี้แจงเกิดขึ้นค่ะใช่
ที่ได้ชี้แจงเนี่ยคุยกับแอนนาหรือว่าคุยกับคนที่พูดในคลิป
มีเป็นแอนนาแล้วก็ทางทีมแอนนาโทรมาค่ะ
ทีมแอนนาคือคนที่พูดใช่ไหมคะ
เป็นทีมแอนนาที่โทรมาค่ะ
อะและแอนนาก็คือเราก็โอเคเคลียร์คุยกัน
เราเคลียร์กับแอนนาทุกอย่างคือน้องเป็นห่วงความรู้สึกเราแหละใช่ค่ะก็โทรบอกว่าเออไม่ได้มีเจตนาจริงๆแล้วก็ขอโทษที่อาจจะไม่ได้โทรมาเกาะเร็วกว่านี้ด้วยเพราะว่าน้องแบบน้องคิดว่ามันจะไม่มีอะไร
จะได้ถามถึงต้นตอไหมว่าทำไมคลิปเสียงถึงออกมาได้อะไรอย่าง
เป็น
ต้นตอ ที่บอกก็แค่ ลง story ไปแล้วลืมปิดเสียงเฉยๆค่ะแต่น้องก็บอกอีกว่า ที่เลือกที่จะลบอ่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนสัมภาษณ์แอนนาเหมือนสวมร่างเป็นแอนนาสองเลยนะ
เอาไม่งั้นพี่ถามจริงจริงๆเราไม่ได้ทำการแสดงทั้งคู่ใช่ไหมเพราะหลายคนมองว่า
เราไม่ได้ทำการแสดงทั้งคู่ถูก
เพราะคลิปมันดูมันสั้นมากแล้วมันดูแบบทุกคนก็ตีความไปแค่ไม่ถึง3 วิ4 วิ
ใช่ใช่ก็เลยอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้จริงๆว่าความหมายของทั้งหมดอะมันคืออะไรแต่อย่างที่บอกที่แอนนาก็บอกมาว่าที่ลบอะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีใครไปตีความที่ดีหรือไม่ดีแต่เจตนาที่ลงไปที่แบบเอ้ยยังไม่ได้ไปเสียงก็เลยแบบเลือกที่จะลบเอาดีกว่าใช่ค่ะ
หลังจากนี้จะร่วมงานกันได้ไหมหรือมันปะรับประเหลือหรือยังไง
หลังจากนี้ร่วมงานกันได้ปกติเลยค่ะอย่างที่บอกว่าก็ยังเป็นนางงามร่วมวงการยังเป็นลูกสาวบ้าน TPN หรือว่ารับงานรำคู่ได้เลยนะ
รำสักแมตช์หนึ่งอะนะ
รำสักหนึ่งแมตช์อะไรอย่างเงี้ยจะได้มาแชร์ความม่วนความจอยกันอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
รำตรงนี้เลย รำตรงนี้เลย จะได้รู้กันเลยว่า ใครชดช้อยกว่ากัน
ไม่ต้องแข่งกันก็ได้เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบร่วมงานให้มัน
งดงามงดงาม เพราะต่างคนต่างมีพื้นฐานในการรำ
ถูกโจ๊ะไปด้วยกันดีกว่าจอยๆไปด้วยกันดีกว่าใช่ค่ะ
อยากจะฝากถึงแฟนนางงามว่าให้สยบดราม่าหรือจบดราม่าไหม
ก็อยากจะเป็นแฟนนางงามทางตัวหนูนะคะก็ทางแอนนาเนี่ยโทรมาเคลียร์แล้วนะคะแล้วเราก็อย่างที่บอกพยายามไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะแล้วเขาก็โทรมาแสดงเจตนาที่เขาไม่ได้มีความคิด negative อะไรกับประโยคนี้จริงๆนะแล้วก็ทำมาขอโทษแล้วนะคะก็ตำนานเลย
เอ๊ะอีกรอบหนึ่งเอ๊ะอีกรอบหนึ่ง
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอเคขอบคุณ
โอเค
keyword คำว่าเอใช่ค่ะแล้วก็ฝากถึงลูกค้าแต่ละคนว่าถ้าเกิดอยากให้มีงานคู่รำคู่กันก็ได้เลย
เออได้แต่ไหมนะวันนั้นว่าพูดเอ๊ะกี่รอบ
ต้องรำที่อำนาตเจริญไหม
ต้องรำที่อำนาตเจริญไหม ถ้าเป็นงานใหญ่เนี่ยต้องเป็นพระมงคลมิ่งเมืองจะเป็นปีหน้านะคะหนูกับพี่ๆจะรอนานเกินไป
อ่าโอเค
เพราะว่าอันนั้นคืองานใหญ่ของจังหวัดเนาะแต่ว่ารำก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะกรุงเทพก็ได้ใกล้ๆเคียงเคียงจะได้มาจอยๆกันเยอะๆ <laughs> ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ